สวัสดีครับ ผมเมธีจาก p one สุราษฎร์ธานีนะครับผม วันนี้ ผมมีสินค้าใหม่จะมานำเสนอก็คือ กล่องดิจิตอล ทีวีนะครับผมของยี่ห้อ satview นะครับผม เอ่อเดี๋ยวผมจะทำการ test ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผม ให้ได้รู้ว่าที่ไหนสามารถดู ดิจิตอลทีวีได้บ้างนะครับผม ตามผมมาเลยครับ
I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming, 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 coming.
ครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่บริเวณ แยกหนองขรีนะครับผม กล่องดิจิตอล satview นะครับผมชัดมากครับผม ภาพไม่มีสะดุดไม่มีอะไรนะครับผม ชัดมาก
Forgave me for all of my shortcomings. Welcome to my homecoming. Yeah, it's been a long time coming. Uh, I hate that song. Talking to me. Uh, talking to me. Uh, uh, uh.